ตอนนี้ช่างสีก็มาแล้วนะครับ กำลังเก็บรายละเอียดนะครับ โอ้ ขัด ศาลาก็ 95% แล้วนะครับ บันไดเสร็จเรียบร้อย กันตกราวกันตก บังตานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวล่างนี้จะเป็นบังตานะครับตัวบนสุดนั้น1 เมตรนะก็จะเป็น ราวกันตก เดี๋ยวมาดูเดินขึ้นนะครับ เหลือยิงตรงนี้นิดหน่อย พอดีเดินขึ้นง่ายๆ โอ้พอดีนั่งเล่นเนี่ยนะครับสวยงาม ตัวนี้ไม่ใช่สีจริงนะครับเดี๋ยวจะ พ่นสีใหม่ สูง1 เมตรนะครับ ส่วนบันไดก็ ชันไหมผมว่าพอดี เหมาะสมกับ ระดับ ตัวศาลานะครับ มีหย่อนออกไป1 เมตร เพื่อเป็นที่พักนะครับ ถ้าลงไปเลยมันก็จะชันเกินไปครับนี่ เป็นความลาดชัน มองทางนี้ก็มานั่งเล่น หรือยืนเล่นมองทางนี้ก็จะเป็นตัวบ้านนะครับ แมทกับตัวบ้านนะครับ ส่วนมา ทางนี้ก็จะเป็น บริเวณทุ่งนานะครับ ด้านโน้นจะเป็นป่า ด้านหน้าก็จะเป็นบ่อปลานะครับเลี้ยงปลา นั่งชมวิวดูปลา รายละเอียดข้างบน เวลาลงนะครับพอดีเลย ส่วนด้านล่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหล็กทุกเส้นนี้ก็จะทำงาน ทาสีใหม่ เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนในการ สร้างโครงนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือบังตา แผงกั้นบังตา ครับ พื้นจะเป็นการปูพื้นแบบชิดนะครับ แบบชิด ไม่ปล่อยช่อง ใต้บันไดก็จะมีเสาขั้นนะครับ เสริมความแข็งแกร่งไว้นะครับ ละเอียดมากครับทีมช่างชุดนี้ ตรงขั้นบันไดก็จะมีตัวค้ำนะครับ ทุกขั้นนะครับ นี่คือรายละเอียดปลีกย่อยนะครับเหลือคงเหลือแต่ ทาสี วันนี้ก็คงเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการยิง น็อตเกลียวปล่อยเก็บงานรายละเอียดเก็บงาน ตัดในส่วนที่ ต้องให้เจ้าของบ้านมาดูว่าตรงนี้ จะตัดขนาดไหน ผมว่าเอามาประมาณเซนหนึ่งเนี่ยพอดีสวยเลยนะครับ ตัดทุกขั้นแล้วก็ยิงแผ่น พื้น ขั้นบันไดก็เรียบร้อย แล้วก็ทำการทาสีเก็บ งานสีจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ รายละเอียดงาน ศาลานะครับ ก็ด้านล่างก็มานั่งเล่นตรงนี้นะครับไม่มีกันตกไม่มี อะไรขั้นกลาง จะเป็นที่นั่งเล่น จะติดไฟประมาณหนึ่งดวง ในเวลายามค่ำคืนนะครับมานั่งเล่นครับ นี่คือรายละเอียดเรื่องศาลานะครับทำเสร็จ 95% แล้วเหลือนิดหน่อยนะครับ ในการทำโครงนะครับ ความละเอียดความยากง่ายนะครับ มันหมายถึงความคงทนนะครับถ้าทำละเอียดก็ ช่วยในการ ความแข็งแรง ก็มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่า ชิ้นงานแต่ละชิ้นนะครับทำ ยังไงเป็นแบบไหนอะไรยังไง ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องช่างเดี่ยว ชาแนลสวัสดีครับ